เคยจำสวยทั้งคู่เลยก็ต้องดูแลตัวเองดูยังไงดูยังไงดูแล้วผิวพันธ์อะไรดูแลยังไงผิวพันธ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี้ยโบเป็นคนผิวแห้งแล้วก็หน้ากร้านอย่างที่บอกว่าออกกําลังกายแล้วก็ออกแดดมาแต่เด็กเนี้ยค<ช>่ะแล้วเราก็อกาเออฟ้าก็เริ่มมาละก็เลยไปหาเนี่ยแหละว่ามันมีอะไรบ้างก็ไปเจอเซรั่มตัวหนึ่งชื่อว่าคาราสกิน เซรั่มตัวนี้คือมันช่วยโบมากเลยนะโบรู้สึกว่าเออตั้งแต่ครั้งแรกที่โบใช้คือมันตื่นมาแล้วมันก็หน่าฟูขึ้นแล้วมันก็อิ่มแลดูกระจ่างใสขึ้นจุดฝ้ากะจุดด่างดำเนี่ยมันก็ดูดีขึ้น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอพอเรามีของดีเราก็ต้องบังคับเรเราก็ต้องยัดเยียดแล้วก็ใช่ใช่เฮ้ยเธอที่ใสอย่างนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเหมือนเดิมเราก็เนี่ยสมมุติเขาจะแบ่งปันเรื่องดีๆให้ตลอดเขาแบ่งปันมาไล้ยังไงเนี่ยพอเขาแบ่งปันก็เซรั่มที่เขาใช้นั่นแหละเขาเอามาให้ใช้แล้วปกติแล้วเป็นคนออกกาลังกายตากแดดเหมือนกันแล้วก็ชอบดำน้ําอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาก็ให้เอามาใช้ก็ใช้มาประมาณร่วมเดือนแล้วเป็นเซรั่มเนื้อใสบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะเขามีงานวิจัยสําหรับคนที่เป็นแบบผิวแพ้ง่ายรวมถึงผลสํารวจกับคนที่ใช้จริงนะคะผู้ที่ใช้จริงเนี่ย76%คือเหมือนจอยเลยคือรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้91%คือรู้สึกว่าหน้าเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้นแบบใน14วันส่วน86%ระจุดด่างดําแลดูจางลงค่ะคือ <c oughs> สารสก,กัดของเขาเนี่ยคือแบบคาคาดูพลัมเป็นแบบซปเปอร์ฟรุตที่ วิตามินซสูงกว่าส้ม้อยทางโบ,<า>งบก็มีของมาฝากเหมือนกันนะคะขอบคุณมากครับอันนี้นะคะเป็นเ,เซรั่มที่ได้รับรางวัลน,นะคะจาก a l v e s t a Rapid Brightening Serum เลยนะคะในปีนี้เลยค่ะแต่ไม่ใช่แค่อานะคะสำหรับแฟนๆ Today Show นะคะแล้วก็ใครที่รู้สึกว่ามีฝ้ากะ จุดด่างดําที่อยากจะให้หน้าแลดูกระจ่งางใสขึ้นวันนี้มีโปรโมชั่นนะคะจากคาราสกินค่ะปกติ1ขวดเนี่ยหนึ่บาทโหลด50%เลยเหลือแค่690บาทเท่านั้นค่ะอย่างอาเนี้ยไปตากแบบดดตีก๊อฟมาต้องลองดี